ถ้ามีพวกมึงกูก็อยู่แค่นั้น
แต่เอา เอาจริงๆก็
คำตอบกูถ้าองค์ประกอบมันครบกูก็จะเป็นชิ้นส่วนตรงนั้นให้ครบเหมือนกันทีนี้บอกว่ากูก็ขาดใครคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะแค่นี้มันก็ขาดจนไม่รู้จะขาดยังไงแล้วเว้ย อ่ะมึงว่ามา
เซิร์ฟเซิร์ฟตอบยังไงเซิร์ฟตอบยัง
มึงเอาไง
ตอบว่าอยู่ต่อไงไม่ได้ออก
อืม
มึงอะ
ตีกูทำเฮียอะไรไรสัตว์
แล้วพี่จะรอผมทำไม
เอ้า มึงก็น้องกูเหรอมันกูจะไม่รอมึงอะ
แล้วพี่เอาไงอะ
มึงมาคุยกูสองคนก่อนมาที่ก่อน
เซิร์ฟไม่เซิร์ฟ
คือไอ้ไอ้นี่ใครอะ
พี่สม ฟังได้พี่สม
คือ
บักเหรอ
กูกูคือกูจะบอกว่า อืมยังไงก็ตามอ่ะมึงก็เป็น หัวจิตหัวใจของคนในแก๊งเว้ย ตัวมึงเองอ่ะถึงมึงจะไม่คิดว่ามึงไม่ใช่หรอกแต่จริงๆแล้วมึงคือหัวจิตหัวใจคนในแก๊ง กูไม่รู้เหมือนกันว่ามึงจะตัดสินใจยังไงแต่กูก็มองว่า ถ้าไม่มีมึงถ้าแก๊งไม่มีมึงนะอันนี้พูดง่ายๆนะถ้าแก๊งไม่มีมึงก็คงไม่มีแล้วล่ะ JAK อ่ะถึงจะรันต่อแต่มันก็ไม่เหมือนเดิมแล้วล่ะ
ก็มีพี่กับเซิร์ฟกับพี่สมไง
หึไม่เหมือนเดิม
เหมือนเหมือนกัน
ไม่เหมือนมึงรู้มึงต้องตอบกูได้ไงกูยังไม่ได้พูดเลยเลย ถามไปเซอร์ก็ได้ยังไม่ได้พูดเลยเลย
เออแต่ผมมองต่างนะ
อืม
อืมพูดสิมองต่างพูดเลย
ก็ ถ้าใครหันหลัง ออกไปแล้วถ้ายังมีคนที่ทำอยู่ยังไงมันก็ไปต่อได้อะแต่ อยู่ในจุดไหนก็ อีกเรื่องหนึ่ง
ใช่ไปต่อได้ก็ไม่ได้บอกว่าไปต่อไม่ได้นะไปต่อได้เหมือนเดิมแต่แค่หมายถึงว่า มัน มันไม่มันไม่ใช่ JAK ที่รู้จักอะที่เรารู้จักและคุ้นเคยแค่นั้นเอง
อืม
เพราะมันขาดใครคนใดคนหนึ่งไปไงใช่ไหม คนที่แบบคอยเชื่อมทุกอย่างให้มันยังอยู่ทุกๆจนถึงทุกวันเนี้ย
โอ้
แต่ตอนนี้ไม่มีลุงกันนะ
อืมเข้าใจเข้าใจก็ไม่มีลุงไง
ก็ไม่ต้องมันก็ต้องไม่เหมือนเดิมตั้งแต่ตอนนี้แล้วดิถ้าพี่จะสื่อแบบนั้นอ่ะ
ใช่ใช่มันก็ไม่เหมือนเดิม
อืมอ่ะงั้นคำตอบพี่ก็ออกมาแล้วสิ
เอาเอาออกมาแล้วก็คืออะไรวะ
อ่ะก็พี่บอกว่า
ยังไม่ได้บอกอะไรเลย
อ่ะก็พี่บอกว่ามันไม่เหมือนเดิมไงอ่าแจ็คไม่อยู่แต่ตอนนี้ก็คือลุงไม่อยู่แล้วไงก็ต้องกลับว่าขาดไปหนึ่งคนแล้วไง
ไม่ไอไอลุงไอลุงไม่อยู่เนี่ยเข้าใจได้มันเป็นเหตุสุดวิสัยที่เขาไม่อยู่เข้าใจปะ มันไม่ใช่ว่าอยู่ดีเขาไม่อยู่ แต่มันเป็นเหตุเป็นไฟบังคับ
แล้วพี่รู้ได้ไงว่า ไม่แล้วพี่รู้ได้ไงว่าพี่เขากลับมาแล้วเขาจะอยู่ใน เจ เค ต่อ
กูก็ไม่ได้คิดว่าเขาจะอยู่ใน เจ เค นะ ก็คุยตั้งแต่เมื่อวานแล้วไงว่าเขายังไงเขาก็ออก มันอยู่ที่ว่าเราจะจับมือกันแน่นพอไหมดีกว่าแค่นี้ดีกว่า เราทุกคนอ่ะ
ผมพูดตรงๆนะพี่
อืม
ผมรับไม่ได้
Jackeyy เก้า อาร์ โอ นาว
ใช้คำว่าทุกๆคนไม่มีใครรับได้หรอกกับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่มีใครรับได้หรอก แต่แต่ก็ต้องแบ่งไปอยู่ใน part อีก part หนึ่งไอ้ส่วนที่คนที่ ยังอยู่นะตรงเนี้ย นั่นก็คือหน้าที่ที่เราต้องรับผิดชอบนั่นคือสิ่งที่เราต้อง มา มามามาคุยกันมาพูดคุยกันว่า สุดท้ายแล้วเนี่ยทางออกจะเอายังไงกับคนที่อยู่ข้างบนนั้น ที่เห็นนั่นก็คือพี่ๆน้องๆเราทุกคน ส่วนรับไม่ได้เข้าใจไม่มีใครรับได้เลยไปถามนี่มีใครรับได้บ้างเรื่องนี้เกิดขึ้นไม่มีเลยสักคน แต่ต้องเอาไว้อยู่ในฐานที่เข้าใจว่าตรงนั้นอะเออมันอยู่ใน part ตรงนั้นแล้วณปัจจุบันเนี้ยเกิดอะไรขึ้นสถานการณ์เป็นยังไงบ้างทำไมทุกคนยังเลือกที่จะอยู่ ไม่ใช่ว่าเขาอยู่เพราะพวกเราหรอ ไม่ใช่เพราะเขาก็แยกแยะเป็นอย่างพวกเราหรอเขาแยกแยะอย่างพวกเรานะเขาแยกแยะไว้ในฐานที่อ่ะไอ้ตรงรับไม่ได้ก็ส่วนรับไม่ได้แต่ไอ้ชื่อตรงเนี้ยที่เราสร้างกันมาเนี่ย มันมันมันมีค่ามากกว่าไอ้เรื่องตรงนั้นไปแล้วไง มันมีค่าเยอะมากกว่านั้นไปแล้วไง ถ้าเราเลือกที่จะปล่อยมือเท่ากับว่าเราก็เหมือนว่า เลือกที่จะลืมสิ่งที่เราสร้างกันมา
ผมไม่ได้เข้ามาที่นี่เพื่อแบบผมจะต้องเป็นใหญ่ต้องเป็นเฮียอะไร
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ผมเข้ามาเพราะ
เหมือนกัน ไม่ได้คนใหญ่คนโตเลยไม่ได้หวัง เพราะอะไร ฮัลโหล อ่ะไอ้เหี้ยไม่มีใครได้ยินกูเลย
ได้ยินไหม
โอเค
แต่แบบ ผมก็ไม่รู้ว่าจะจะนำแก๊งต่อไปทำไมในเมื่อคนที่ให้ผมนำแก๊งอ่ะเขาไม่อยู่ในแก๊งแล้วอ่ะ
จำครั้งที่แล้วได้ไหมที่เราทะเลาะกันอะน้องที่แบบ กูว่าพูดไปตรงๆเลยว่าตอนนั้นกูรู้สึกว่า ถ้า กูอยู่เพราะลุงอะถ้าลุงไม่อยู่กูก็ไม่อยู่แล้วอะไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลต้องอยู่เพราะกูก็ไม่รู้สึกว่าอยู่ไปแล้วได้อะไรอะ แต่กูว่าลืมคิดเสมอว่าเออน้องกูยังอยู่เว้ย เนี่ยน้องเนี่ยทั้งนั้นเลยเนี่ยเนี่ยน้องสำคัญทั้งนั้นเนี่ย คนสำคัญยังอยู่ทั้งนั้นเลยเนี่ยอ่าครั้งที่แล้วไม่ลืมลืมคิดเรื่องพวกนี้ไปเว้ย ลืมฉุดคิดเรื่องพวกนี้ไปแบบสนิทใจเลย
แล้วผมขอแทรกนิดนึง แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเขาจะไม่อยู่แล้ว
นั่งแบบเป็นสิ่งที่
<laughs>
นั่งคุยกันตรงนี้ไง
ผม
เปิดพิมพ์แล้วพี่ดาบ
ไม่กูว่ากูว่าถ้าถ้าถ้าเป็นกูนะเกิดเรื่องพวกนี้นะกูก็ไม่สามารถที่จะแบกหน้ามาอยู่ได้หรอก
ไม่ไม่จำเป็นต้องมีเหตุผลอะไรต้องปิดอ่ะเปิดพิมพ์ไปเลยครับ
แต่พี่ไม่ใช่เขาไง
ผมก็อยาก อ่าน
เนอะ
อะไรพวกนี้ในการตัดสินใจครั้งสุดท้ายละ เออเปิดผมเปิดเอง
คิดอะไรอยู่พูดออกมาเลยเว้ย
อยากเห็นจันทร์อังคารในแบบฉบับแจ็คเหมือนกันนะ มีเซิร์กอาตี๋บอสสมช่วยกันวางระบบเติบโตกลับมายิ่งใหญ่รอวันส่งมันคืนให้ลุงแม็คเมื่อวันที่ลุงกลับมา
มันอาจจะเป็นโอกาสสุดท้ายแล้วก็ได้ที่เราจะได้พูด
แต่เอาจริงๆนะ ผมว่า ทุกคนมีสิทธิ์เลือกอ่ะ มัน ควรจะเคารพสิทธิ์ตัวเองอ่ะ ผมผมไม่ได้กดดันใครนะ เอาที่ใจตัวเอง อยากเลือกดีกว่า
จริงน้อง
อันนี้ดีที่สุดละ
แต่ก็ไม่อยากให้มาเออ เอาที่ความสบายใจมึงดีกว่า เพราะครูก็มีความสบายใจของครูถูกต้องไหมล่ะไอ้เซิร์ชก็มีความสบายใจของมัน
อืม
แต่สุดท้ายแล้วก็อยากให้นึกถึงพวกเราไว้แค่นั้นเอง เพราะกูก็รักพวกมึงมากแค่นั้นเนี่ย แต่กูยังอยากอยู่กับพวกมึงต่อแค่นั้นเอง
ผมได้บอกพี่อย่างนี้ดีกว่า วันนี้ ช่วงที่ผมกลับบ้านเนี่ย ผมมีความรู้สึกว่า ผมไม่อยากให้มันถึงบ้านอ่ะผมอยากขับรถต่อไปเรื่อยๆอะ
อืมเข้าใจได้ กู get feel เลยนะกูเข้าใจ feel จัดเลย
จริงๆแบบ ผมควรจะต้องกลับมานั่งทำงานตั้งแต่แบบ
สองวันที่แล้วอะวันสองวันมึงควรจะมาแล้ว
อืม แต่ผมแม่งไม่ ไม่มีความรู้สึกนั้นอยู่ในแบบ ในหัวเลย ผมแค่อยากจะใช้ชีวิตแบบ นอนเปิดเพลง ผมก็นอนมองเพดานไปคิดว่าแม่ง นี่กำลังฝันอยู่หรือเปล่าวะ เรื่องทั้งหมดที่แม่งเกิดขึ้นไม่ว่าจะ ก่อนหรือหลังเนี่ยแม่ง ผมยังคิดอยู่เลยว่าทุกวันนี้แม่งเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าวะ
กูตบหน้าตีมาหลายทีแล้ว เรื่องจริงแจ็ค แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นกูจะบอกก่อนอย่างอย่างน้อยก็ได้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 คุยเดี๋ยวพี่มาคุยต่อแต่คือตอนนี้ทีมเขาครบแล้ว พี่ต้องไปละเขาตามแล้ว
ก็พี่ก็ทิ้งคำตอบไว้แล้วกัน เดี๋ยวให้พี่สมไปบอก
อืม ถ้ามีพวกมึงกูก็อยู่
แต่
แค่นั้น
เอาจริงๆก็
คำตอบกู ง่ายๆ ถ้าองค์ประกอบมันครบ กูก็จะเป็นชิ้นส่วนตรงนั้นให้ครบเหมือนกัน ทีนี้บอกว่ากูก็ขาดใครคนใดคนหนึ่งไปไม่ได้อยู่แล้วล่ะแค่นี้มันก็ขาดจนไม่รู้จะขาดยังไงแล้วเว้ย อันนั้นนี่คือคำตอบนะไปละเจอกันน้อง มึงคือกูก็คือชิกจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายอะแค่นั้นละ
ก็ไม่ได้อยากจะทิ้งนะพี่ แต่ใจผมก็ ไม่รู้ว่ะ
เข้าใจเอาจริงๆมันมัน
เรื่องนี้แม่ง แม่งหนักที่สุดในรอบ ทุกรอบที่เราเจอมาแล้วเรื่องนี้แม่งเหี้ยที่สุดละหมายถึงว่าแบบมันอาการมันหนักมากอะโคม่าอะพี่
มัน มันพังแบบ มันพังเลยเนาะมันพังเลยอ่ะมันพังมัน มันมันหมดอ่ะ
เดี๋ยวเขาก็กลับมานับรีเบิร์ทีวีเลิฟรีเบิร์ทีวีเลิฟ
แล้วก็อยากให้น้องๆไปต่อใช่ไหม ใช่ปะ อ๋อ เชี่ยเสือกเอาเข้ามาเยอะด้วยกู เรา ไหนๆเราก็คุยกันแบบ คนที่ ลงไว้ใจมากที่สุดมาคุยกันละ ก็ เราควรจะคุยกับน้องๆไหม
Jackeyy เก้าฮาร์ดครับ
แบบมันต้องไม่เงียบอะคือมัน ไม่รู้ว่าจะเอาไงต่ออะตอนนี้ผม เจ็ดสิบสามสิบมากเลย แบบ มีแต่คำว่าไม่รู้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 เต็มหัวเลยตอนนี้ไม่ ไม่รู้แบบเฮียอะไรไม่รู้อะ ถ้าเราจะคุยแบบให้มันแบบไม่เงียบกันเนี่ยเราต้องทำยังไงพี่
เออยากว่ะ
เรียกคุยทีละคนไหม
มันกลาย ควร ว่าสุดท้ายแล้ว ที่พี่มองมันมันต้องเป็นทุกคนอ่ะถ้าถ้า
งั้นพี่พี่สมกับเซิร์กลองเนี่ยเดี๋ยวผมไปเรียกเอง เดี๋ยวให้มันมาหาเรา เดี๋ยวเดินเดี๋ยวเดินมาหาพวกกูทีละคนนะ เริ่มจากซ้าย
อ่ะเดี๋ยวกูจัดแจงเอง